คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะคะสำหรับคนที่งบไม่อั้นก็ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ มันจะมีคำถามหนึ่งค่ะที่จะอยู่ในใจสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากที่จะเริ่มสตรีมเกมก็คือจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ มันเริ่มตั้งแต่ไม่ต้องใช้เงินเลย ไปจนถึงงบเป็นแสนก็ไม่พอ พูดตรงๆเลยนะว่ามันตอบไม่ได้ค่ะว่าแต่ละคนค่ะจะต้องลงเงินเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่อะไรคืออุปกรณ์ที่จำเป็น เพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของแต่ละคนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตั้งต้นที่แต่ละคนใช้เล่นเกมในทุกวันนี้ก่อนที่จะเริ่มสตรีมและของมันต้องมีในความรู้สึกของแต่ละคนอะสมมตินะ ถ้าสมมตินุชบอกว่า เฮ้ย Capture Card อะตั้ง budget ไว้ที่ ห้าพัน หกพัน พอ บางคนเขาก็บอกว่าเขาใช้ Capture Card สามร้อย บาทก็อยู่แล้ว แต่บางคนก็อาจจะบอกว่า Capture Card โฟร์เค มีไม่ต่ำกว่าหมื่นเลยนะจ๊ะ แค่นี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ในความรู้สึกของแต่ละคนค่ะคำว่าของมันต้องมีเนี่ยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับนุชนะ ถ้าเราจะเริ่มต้นสตรีมแล้วเรามองว่าเราจำเป็นที่จะต้องลงทุนเนี่ย นุชอยากให้เราจัดลำดับความสำคัญค่ะ ไปที่อุปกรณ์นะคะ ไปที่ของที่มันเพิ่ม value ค่ะ มันเพิ่มคุณภาพให้กับการสตรีมเกมของเรา และสำหรับอุปกรณ์อื่นนะคะ ที่มันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีมันก็ดีต่อใจ ถ้ามีมันก็สะดวกดี คืออันเนี้ยสำหรับคนที่งบจำกัดนะ นุชอยากให้พักเอาไว้ก่อน อย่างเช่นพวก gaming gear ทั้งหลาย เช่นถ้าคีย์บอร์ดเมาส์คีย์บอร์ดปัจจุบันที่คุณมีอยู่ มันเพียงพอแล้วมันใช้งานได้ คุณก็เล่นเกมอยู่ของคุณปัจจุบันได้ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเมาส์คีย์บอร์ดชุดใหม่แผ่นรองเมาส์อันใหม่ที่สวยขึ้นเก๋ขึ้นมีไฟ อาร์ จี บี หรือว่าไร้สาย ซึ่งอันนี้นุชมองว่าเป็นการลงทุนนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณภาพของการสตรีมเกมเลย หรือแม้แต่กระทั่งเก้าอี้ gaming มันไม่ได้ช่วยให้คอนเทนต์คุณดีขึ้นมาเลย บางคนก็บอกคนเห็นเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราดูเป็นเกมเมอร์เราดูเท่ๆไม่ค่ะ ตราบใดที่คอนเทนต์ของคุณนะคะสตรีมเกมของคุณยังน่าเบื่อ ยังกระตุกยังไม่ smooth เก้าอี้ gaming ไม่ได้ช่วยให้คอนเทนต์ของคุณน่าสนใจขึ้นมาเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ gaming หรืออุปกรณ์สตรีมที่เขาเคลมมาว่าสตรีมเมอร์ต้องมีสำหรับของพวกนั้นนะคะนุว่ามันเป็นตัวเสริมเท่านั้นค่ะในตอนเริ่มต้นเอาจริงๆเลยนะ ถ้าอุปกรณ์ที่คุณมีมันสามารถเล่นเกมได้ มันสามารถสตรีมเกมได้ สตรีมไปก่อนเลยค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องใช้เวลาในตอนเริ่มแรกเลยนะคะ คือเซตสตรีมยังไงให้มันสตรีมได้ ให้มัน smooth แล้วเราค่อยมองอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ที่มันจะพัฒนาคุณภาพสตรีมของเราต่อไป บางคนน่ะยังเซต โอ บี เอส ไม่เป็นเลย ไม่รู้เลยว่าเราจะดึงเกมเข้ามาใน โอ บี เอส หรือเข้ามาในสตรีมได้ยังไง หรือบางคนยังมีปัญหาอยู่เลยว่าเวลาเราสตรีมอะเสียงมันไม่มา เสียงมันหาย มันยังต้องใช้เวลานะคะ ศึกษากันอีกเยอะค่ะ ตรงนี้นุชอยากให้ทุกคนเริ่มสตรีมกันไปเลย เริ่มสตรีมไปก่อนเท่าที่เรามี เท่าที่เราทำได้นะคะ แล้วพอเราเริ่มคุ้นเคยนะคะ เราเริ่มชำนาญมากขึ้นเนี่ย เราก็จะรู้เองค่ะว่าในคอนเทนต์ของเราอ่ะ เราต้องการอุปกรณ์อะไรนะคะ ที่เข้ามาเสริมคุณภาพคอนเทนต์ของเรา แต่ถ้าเรายังไม่ได้เริ่มเลย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คนนู้นก็บอกว่าไอ้นี่ต้องใช้ คนนี้ก็บอกว่าอันนั้นต้องมี มันไม่ผิดนะคะ มันจำเป็นต้องมี มันจำเป็นต้องใช้สำหรับเขา แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับเรา สำหรับนุชนะ soundboard โอ้ยไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เลย มีไปก็ไม่ได้กด ลืมแต่สำหรับบางคนเขาอาจจะบอกว่ามันคือของที่จำเป็นต้องมีมันช่วยสีสันให้กับสตรีมของเขาแบบมากๆ แค่นี้ค่ะมันก็ต่างกันแล้ว ประเภทของคอนเทนต์นะคะของสตรีมเมอร์ในแต่ละสไตล์ที่มันแตกต่างกันเนี่ย คืออุปกรณ์ที่เขาใช้ค่ะของจำเป็นมันก็ต่างกันด้วยค่ะ ตลอดเวลาที่นุชทำคลิปนะคะไกด์เกี่ยวกับการสตรีมเกมเนี่ยก็จะมีคนถามนุชมาเสมอค่ะว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องตั้งงบเอาไว้เท่าไหร่หรืออย่างเช่นมีคนมาบอกนุชว่าเนี่ยเขามีงบอยู่ ห้าหมื่น เขาอยากจะสตรีมเกมเขาควรจะใช้งบ ห้าหมื่น เนี่ยไปกับอะไรดีถ้ามาถามนุชนะนุชก็จะบอกว่าเก็บเงินนั้นเอาไว้ก่อนค่ะลองเริ่มสตรีมก่อนซื้อเฉพาะอุปกรณ์พื้นฐานไปก่อนและพอเราสตรีมเกมไปได้สักเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรแบบนี้เราก็จะเริ่มรู้เองค่ะว่าเราต้องการอะไรเราอยากได้อะไรที่มาเสริมคุณภาพมาเสริมคอนเทนต์ของเราอันนี้ยกตัวอย่างนะไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องทำแบบนี้นะเอาแบบไม่มีอะไรเลยนะมีงบอยู่ ห้าหมื่น นุชก็จะบอกว่าให้กันงบนะคะเอาไว้สำหรับเครื่อง พี ซี เครื่องคอมพิวเตอร์อย่างน้อย สามหมื่น ไมโครโฟน ห้าพัน แล้วก็ถามตัวเองค่ะว่าอยากออกหน้ากล้องไหมอยากมีกล้องเว็บแคมไหมถ้าอยากใช้กล้องเว็บแคมก็กันงบเอาไว้อีก สามพัน บวกกับไฟนะคะไฟสำหรับที่ใช้ส่องหน้าเราอีกสักประมาณ สามพัน ค่ะและถ้างบยังเหลือนะนุชก็จะบอกว่าเก็บเอาไว้ก่อนค่ะเอาไว้ดูก่อนว่าในอนาคตอะเราอยากได้อะไรมาเสริมคอนเทนต์เราเพิ่มเติมไหมก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะถึงแม้นุชจะบอกว่าถ้าเราเป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วเวลาที่เราเริ่มต้นสตรีมอะ คือเราแทบไม่ต้องใช้เงินเพิ่มเลยเราก็แค่มีไมค์มีหูฟังเท่านั้นเองคือหลายคนก้าวเข้ามาหวังว่าเราจะลงทุนเพื่อที่เราจะทำรายได้เพื่อที่จะหางานหารายได้ให้ตัวเองนะคะแต่ส่วนมากแล้วพอถึงจุดหนึ่งถ้าเรามองว่าเรายังชอบนะคะเราอยากที่จะทำแล้วเราอยากไปต่อส่วนมากมันจะเป็นเรื่องเสียเงินซะมากกว่าในเรื่องเสียเงินสำหรับการสตรีมเกมเนี่ยนะคะนุชจะบอกได้เลยค่ะว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนเดี๋ยวคุณจะได้เสียเงินเองค่ะคลิปนี้ตรงหัวข้อเปล่านะไม่รู้อะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวมาลองตอนตัดต่อกันละกันค่ะ